หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่างด้วยตาหนูเอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูล่าอีกแล้วนะคะ เราจะมาพบกับหน่วยหนูน้อยนักสัมผัสค่ะ ประสาทสัมผัสหรืออวัยวะการรับสัมผัสของแต่ละส่วน มีหน้าที่แตกต่างกันตามการสัมผัสของอวัยวะนั้นๆ ก่อนที่เราจะมาเข้าบทเรียนครูล่ามีคำถามระหว่างการเรียนรู้ไปด้วยเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มคำถามกันเลยค่ะคำถามของครูล่านะคะ เด็กๆใช้อะไรในการมองเห็นนะ ติ๊กตอก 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 ตา เราใช้ตาดูทีวี ดูหนังสือ มองเพื่อน ดูต้นไม้ คำถามต่อไปนะคะ เด็กๆใช้อะไรในการชิมรสนะ ติ๊กตอก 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 ลิ้น ลิ้นชิมมะนาว มะนาวมีรสเปรี้ยว มะระรสขม น้ำตาลรสหวาน เกลือรสเค็ม คำถามต่อไปค่ะ เด็กๆใช้อะไรในการดมกลิ่นนะ ติ๊กตอก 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 จมูก จมูกดมน้ำหอม ดมดอกไม้ ดมผลไม้ คำถามต่อไปค่ะ เด็กๆใช้อะไรในการฟังเสียงนะ ติ๊กตอก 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 หู เราใช้หูในการฟังเสียงสัตว์ เสียงวิทยุ เสียงเพลง เสียงลม คำถามต่อไปค่ะ เด็กๆใช้อะไรในการหยิบจับคะ ติ๊กตอก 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 มือ มือจับของเล่น จับดิน ทราย เครื่องเล่น หรือสัมผัสตัวเอง นี้ครูล่ามีเพลงมาให้เด็กๆได้ชมหนึ่งเพลงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เรามาทบทวนประสาทสัมผัสทั้งห้ากันอีกครั้งนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีตาเอาไว้มอง หูเอาไว้ฟัง จมูกเอาไว้ดมกลิ่น ลิ้นเอาไว้รับรสชาติ และมือเอาไว้หยิบจับ ครูล่าฝากให้เด็กๆไปทบทวนกันมาอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ